สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ มาเที่ยวชมเขื่อนภูมิพลนะคะทุกคน แต่ ก่อนจะขึ้นไปจุดข้างบนเนาะ จากเขื่อนใหญ่ก็จะเจอเขื่อนแม่ปิงตอนล่างนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนาะ ตรงนั้นก็จะมีสัญลักษณ์พปลนะคะพ่อหลวงเนาะ มาแล้วก็คิดถึงทุกคน รถกลับไม่ได้เหรออ๋อต้องกลับมาใหม่ รถกลับไม่ได้ ถ่ายตรงนี้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ น้ำใสใสทุกคน มีวัดด้วยทุกคน มีวัดอยู่บนดอย ฮะตรงตรงนี้ก็วัด ตรงโน้นก็วัดนะคะสำนักสงฆ์แน่เลยทุกคน คนไทยเก่งบำรุง ศาสนานะคะ ด้วยแรงศรัทธาเนาะนะคะเขื่อนภูมิพล ตรงนั้นก็วัด โอ้ยทุกคนดูสวยจัง แต่เมื่อกี้ผ่านมาไม่ได้แวะนะคะ ตรงนั้นก็วัด ตรงโน้นก็วัด นั้นพปลค่ะ สัญลักษณ์นะคะ พ่อหลวง น้ำใสมากเลย น้ำใสมากๆ น่าเล่นไหม <laughs> อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่ต้องบอกเลยค่ะ เมืองไทยเนาะ เก็บรูปไว้นะคะ เป็นที่ระลึกหน่อยนะ อุ้ยทุกคนน้ำใสมากอะ่ะ นี่คือเขื่อนตอนล่างสมัยก่อนตอนที่ป้าเป็นเด็กไม่มีนะคะ มีแต่จุดเดียวนี่สร้างปีไหนป้าไม่แน่ใจนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทย เนาะไหนๆก็การสร้างเขื่อนก็อย่างที่บอกนะคะ มันมีผลสองอย่างเนาะทำลายธรรมชาติไปเยอะ ครึ่ง ขนาดเชียงใหม่เจอนะคะ เจออย่างจังที่ ที่ฮอดที่ เขื่อนดอยเต่าอะทุกคน ที่ที่ทะเลสาบดอยเต่าอะพอกั้นตรงนี้ไปไปถึงดอยเต่ามีบ้านน้ำท่วมด้วยนะคะ เนาะธรรมชาติก็หายไปเยอะ นะคะทำลายธรรมชาติเยอะผลดีผลเสียเนาะมันก็มี ก็ต้องใช้ให้คุ้มนะคะเขาถึงได้สร้างตรงนี้จุดหนึ่งเพื่อผลิตไฟฟ้าเนาะเป็นสองต่อเลย นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณนะคะ กำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมานะคะเดี๋ยวป้าจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้ก็สั้นๆนิดหน่อย นะคะ น้ำใสมากทุกคน น้ำใสมาก ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ